สวัสดีค่ะ พูดถึงโรลเค้กมีมากมายหลายชนิดทำง่ายรวดเร็ว ตกแต่งสีสันได้หลากหลายตามจินตนาการของผู้ปรุง และส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเค้กที่นุ่ม มีส่วนประกอบของไข่ค่อนข้างมาก และวันนี้เราก็มี เค้กโรลช็อกโกแลตมาฝากกันค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า อยากทานแล้ว
เดี๋ยวเรามาต่อด้วยเค้กช็อกโกแลตกันเลยค่ะ จะใช้แป้งเค้กหนึ่งร้อยสามสิบกรัม ช็อกโกแลตประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัม นมใช้ เจ็ดสิบ กรัม น้ำมันพืช หกสิบ กรัม น้ำตาลทรายส่วนที่หนึ่ง เจ็ดสิบ กรัม
ผงฟู สองช้อนชา
น้ำตาลทรายส่วนที่สอง หนึ่งร้อย กรัม cream of tartar ครึ่งช้อนชา เกลือเล็กน้อยหยิบมือ ไข่ไก่ หก ฟอง ในส่วนของแห้ง แป้งเค้กหนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ผงฟูลงไปค่ะ สองช้อนชา แล้วก็ผงช็อกโกแลตใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนนี้จะไม่เหมือนกาแฟนะคะ กาแฟเราจะเอาไปละลายในนมสดอุ่นๆนะคะ ส่วนช็อกโกแลตไม่จำเป็นจะต้องเอาละลาย สามารถเอามาใส่รวมกับแป้ง แล้วก็เอาไปร่อนได้เลย แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาผงช็อกโกแลต ไปรวมกับน้ำมันคนรวมกันได้เลยค่ะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็คนรวมกันสักนิดนึงเนาะ ให้ช็อกโกแลตกับแป้งกับทุกอย่างเข้ากันดี น้ำตาลทรายไม่ต้องนะคะ เราจะเอาน้ำตาลทรายไปตีกับไข่แดงเนาะ จะทำให้ไข่แดงเขาอะดูเบาขึ้นมานิดนึง จะช่วยในเรื่องของเนื้อสัมผัสของเค้กนะคะ รวมกันหมดอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปร่อนกันเลยค่ะ นะคะ ไปค่ะ ดูนะคะ ถ้าไม่ร่อนเป็นเม็ดอย่างนี้เลยค่ะ เพราะบางทีผงช็อกโกแลตเขาจะชื้น แต่เราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เราก็เอามือลูดๆสักหน่อยหนึ่ง เขาก็ไปหมดแล้วค่ะ น้ำตาลด้วยบางทีก็อาจจะเป็นก้อนอยู่ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปเทใส่ถ้วยพักไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมส่วนของไข่ขาวกันเลยนะคะ โดยการเอาน้ำตาลเนี่ยหนึ่งร้อยกรัม ก็ cream of tartar ครึ่งช้อนชาค่ะ ไม่ต้องถึงนะคะ แต่ถ้าไข่ไม่สดอ่ะ อาจจะเลยครึ่งช้อนชาไปนิดนึงก็ได้ค่ะ เพิ่มในส่วนของนม เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย เพิ่มไปอีกสักสองช้อนชา เพราะว่าช็อกโกแลตเขาเป็นผงนะ อย่าลืม เท่ากับเรามีส่วนผสมของแป้งเนี่ยเพิ่มขึ้น ใครที่ทำเค้กโรลครั้งแรกเนี่ย แนะนำว่าให้ทำเค้กช็อกโกแลตก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเค้กช็อกโกแลตอ่ะเป็นโรลเค้กที่ทำง่ายมากๆ ใครทำก็ไม่พัง ถ้าใครทำพังก็ ซ้อมมือใหม่บ่อยๆก็แล้วกันนะคะ เราก็จะมาตั้งเตาอบไว้ที่อุณหภูมิบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แยกไข่แดงไข่ขาว สดดู ดูไม่อยากจะไหลเลย เห็นไหมคะเนี่ยสด สดมาก เราจะมาตอกไข่ให้หมดทั้งหกฟองเลยนะคะ แยกไข่แดงไข่ขาวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลมาตีกับไข่แดงเลย เราก็เอา เอาไข่แดงไปเข้าไมโครเวฟมาแล้วนะคะ ห้าวินาที แต่อย่าให้เขาอุ่นนะคะ เย็นไว้นิดนึงจะดีกว่าอุ่น แล้วก็ตีไข่แดงให้แตกให้หมดก่อนนะคะ เราก็เอา น้ำตาลใส่ลงไป เราตีเพื่อให้ไข่เขามีสีขาวนวลขึ้นนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่เอาน้ำตาลมาตีกับไข่แดงก็ได้นะคะ แนะนำว่าให้เอาน้ำตาลไปร่อนรวมกับแป้งนะคะ จะต้องร่อนรวมกับแป้งนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ร่อนรวมกับแป้งแล้วอ่ะ เวลาเราเอาแป้งมาผสมกับตัวของน้ำเนี่ย มันจะเข้ากันยากนิดตีกันให้หมดเลยนะ แล้วมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราตีไข่แดงกับน้ำตาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาส่วนของนมสดมาใส่ เป็นนมสดที่ไม่หวานนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดหวานเราจะไปทำให้เค้กหวานมากยิ่งขึ้น แล้วเขาก็เย็นมากเลย ก็เลยเอาไปเข้าไมโครเวฟมาห้าวินาทีอีกแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เราก็เอาน้ำมันใส่ตามไปได้เลย จะเอาน้ำมันกับนมผสมกันก่อนก็ได้ หรือจะเทแยกกันก็ได้ ไม่มีปัญหาค่ะ เราได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างผสมลงไปหมดแล้ว อย่าลืมวานิลานะคะ ใส่วานิลานิดนึง หรือว่าจะใส่มอคค่านะคะ กลิ่นมอคค่าไปก็ได้อีกสักนิดนึง แล้วเราก็เอาแป้งใส่ลงไปเลยค่ะ เทลงไปให้หมดเลย แล้วก็ค่อยๆกวาดตรงก้น คนตรงก้นนะคะ คนที่ก้นนะคะ อย่าคนลอยๆ ไม่จำเป็นต้องคนลอยๆ ให้มันเข้ากันเลยค่ะ คนลงไปที่ก้นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปในตัวตะกร้อ แล้วเขาก็จะไปม้วนเข้ากันได้ดี นี่ค่ะ รสช็อกโกแลตจะเป็นอย่างนี้เลย จะเหนียวนิดนึง ก็เลยต้องเพิ่มส่วนของน้ำไปนิดนึงช่วยเขาค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราพักไว้เลยนะคะ แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาจัดการกันเลยค่ะ เนี่ย เขาจะเหนียวหน่อยนึงเนาะ ไม่ต้องตกใจนะ จะเหนียวนิดนึง มันจะเลยจะทำง่าย เราก็มาเข้ามุมตีไข่ขาวเหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม ใส่กับ cream of tartar ไปครึ่งช้อนชานะคะ เทลงรวมกันไปเลยค่ะ ไม่ต้องเอาไปปั่นก่อน เสร็จแล้วเราก็จะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบๆ แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาลไปทีละนิดนะคะ เราก็ได้ประมาณนี้แล้วค่ะ เราก็เริ่มใส่น้ำตาลเลยแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ เราเริ่มต้นตีไฟเบาๆนะคะ ให้น้ำตาลละลายจนหมดนี่ก่อน เริ่มต้นด้วยเบอร์เบาสุดนะคะ ช่วยให้น้ำตาลละลายก่อนได้ดี ไม่งั้นเดี๋ยวบางส่วนไข่แข็งแล้วน้ำตาลยังไม่ละลายเลย เราก็คนให้เขาละลายเข้ากันให้ดีก่อน ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆใส่ไปพอหมดน้ำตาลแล้วเราถึงจะเร่งไฟขึ้นอีกเบอร์หนึ่งนะคะ เราตีด้วยเบอร์หนึ่งแล้วก็ น้ำตาลหมดแล้วนะคะ เขาก็รวมตัวกันได้ดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเร่งไฟขึ้นเลยนะคะ เร่งไฟขึ้นอีกเบอร์นึงนี่ค่ะ เขาอาจจะขึ้นช้าหน่อยแต่เขาจะมั่นคงนะคะนะคะ ก็ไม่แรงมากกลางๆเนาะนี่เห็นไหมคะ นี่ก็จะได้แล้ว เราตีไฟเบาๆไปแล้วก็ค่อยๆทยอยไล่ขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งจะดีกว่า ช้านิดนึงแต่ว่าโครงสร้างแข็งแรงกว่าค่ะ เดี๋ยวเราตีให้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันเนาะ จะตัดฟองอากาศอีกนิดนึง นี่นะคะ ก็ได้แล้ว เราก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปผสมกับตัว แป้ง batter กัน หลังจากที่เราตีเสร็จแล้วนะคะ เราก็คนๆไม่ให้เป็นก้อนเนาะ เราเราก็ยกมาดูว่าเขาก็ได้ประมาณนี้นะคะ เขาก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ปลายงอๆลงหน่อยอย่างนี้ เราก็พอแล้วค่ะ เราก็จะเริ่มมาผสมช็อกโกแลตกันนะคะ เราก็ใส่ลงไปก่อน โอ้โห แข็งขนาดเนี้ย เอาใส่ลงไปคนให้มัน นุ่มๆ ให้มันลื่นๆก่อนเลยค่ะ ไม่งั้นนะผสมยากตายเลยค่ะเนี่ย เอาเข้าไปผสมกันให้เข้ากันดีก่อนเลยนะคะ ผสมกันให้ลื่นก่อนเลย นี่นะคะ ได้แล้วนี่ช็อกโกแลตเป็นอะไรที่ทำง่ายไม่ต้องกลัวหรอกค่ะเอาไข่ขาวใส่ไปอีก ไม่ต้องเยอะนะคะ เขายังแข็งอยู่ นี่นุ่มค่ะ เราตีประมาณนี้มันนุ่มเห็นไหมคะ ไม่มีก้อนนี่ค่อยๆเนาะค่อยๆตะล่อมจากล่างขึ้นบนเหมือนเดิมนะคะ step เดิมเลย ตักเอาจากข้างล่างขึ้นข้างบนมานะคะ step เดิมแล้วก็หมุนถังให้เขานิดนึงเราก็จะเอาพายเนี่ยตักก้นขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยตักก้นขึ้นมาเลยนี่ช่วยเขาตั้งแต่นี้เลย นี่เขาก็จะเหลวดีแล้วค่ะเอาส่วนใหม่มาใส่เลยค่ะอ่ะแล้วก็อันนี้รอบสามอาจจะคนยากนิดนึง อาจจะหลายรอบหน่อยคนได้สบาย บางคนเขาใส่ไข่เจ็ดฟองเลยค่ะ ช็อกโกแลตอาจจะเปลี่ยนเป็นไข่เจ็ดฟองก็ได้จริงๆใช้ได้เลยค่ะไข่เบอร์สามอาจจะเล็กไปนิดนึงค่ะ ไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นไข่เบอร์สองสักหกฟองแต่คนเอาก้นขึ้นมาเนาะ นิดนึงนะคะนี่ เราผสมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวคนให้เสร็จหมดแล้วมาดูกันนะคะล่อม จากล่างขึ้นบนนะคะค่อยๆคน หายขาวแล้วค่ะคนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ เขาจะได้นุ่มนวลหน่อยเนาะไม่งั้นก็จะแข็งไป แล้วเดี๋ยวเราไปเทใส่ถาดกันเลยค่ะ ช็อกโกแลตเหมือนจะ เหมือนจะผสมยากนะแต่เวลาขึ้นนะขึ้นง่ายค่ะ เขาก็จะดูสูงกว่าเค้กอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็ยกขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็เทลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็เกลี่ยให้ทั่ว บางท่านก็อาจจะให้ใส่เบกกิ้งโซดา แต่เราว่าใส่เบกกิ้งโซดาไปแล้วอ่ะ เขาจะขึ้นสูงจริงอะไรจริงค่ะ แต่ดูเนื้อเขาจะหยาบหยาบ นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาอบกันเลยค่ะ ก็เกลี่ยให้เขาสักนิดนึงเนาะ ก็สเต็ปเดิมนะคะ เขาก้นถาดเอาไปเข้าเตาอบกันค่ะ ใช้เวลา สิบสองถึงสิบสาม นาทีเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบกันเลยค่ะ ครบ สิบสาม นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ไปตีครีมช็อกโกแลตกันค่ะ ช็อกโกแลตก็เรียกเราแล้วค่ะว่าเขาสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเช็คดูนะคะ เอามือกดดูก็ได้ค่ะ เอามือนิ้วกด เขาเด้งขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็ไม่แน่ใจเอาไม้จิ้มฟันเช็คอีกทีนึง ไม่มีเศษอะไรติดขึ้นมาเลยนะคะ สิบสาม นาทีแล้วเราก็พอเลยค่ะ ก็โอเคนะคะ ใช้ได้ นะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็ดับไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ มีดมาเลาะด้านข้าง กดลงไปตรงๆนะคะ จะได้ไม่ขาด ถ้าของใครกระดาษสูง ซิลิโคนสูงกว่าอย่างเงี้ย ก็ยกซิลิโคนออกมาคว่ำได้เลยค่ะ แต่เผอิญซิลิโคนอันนี้มันอยู่แค่ก้นถาด เขาก็เลยขึ้นมาเกาะขอบ แต่เกาะขอบก็ดีนะคะ ชิฟฟ่อนเขาจะได้ทรงตัวได้อยู่ดี เอาผ้าคลุมไว้นะคะ แล้วเราก็กลับข้างค่ะ เอาถาดออกไปนะคะ โอเค เรียบร้อย เราก็ลอกเอา ซิลิโคนออกนะคะ เอาแผ่นซิลิโคนออก โอ้ สวยงาม ดูดี มีชาติตระกูลเลยทีเดียว นี่ด้านข้างสูงแบบนี้พอแล้วค่ะ ถือว่าสวยงามมากแล้ว เราจะไม่ม้วนด้านนี้นะคะ เราจะกลับข้างมาม้วนอีกด้านหนึ่ง เพราะว่าเราจะเอาด้านนี้โชว์ อันเนี้ยไม่มีรูเลยนะคะ ดูแบบไม่ค่อยเหนียวเนาะ ก็บอกแล้วว่าช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเนี่ยทำง่าย ดูไม่เหนียว นี่นะคะ ปึ๊บ เรียบร้อย อย่าวางลงไปนะคะ พยายามดันไว้ช่วย ใช้วิชานินจาหน่อยนึงค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาม้วนเกล็ด เอาผ้า วางพับไป ผ้าพับลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ เราก็เอามือหยิบขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ หยิบขึ้นไปม้วนไว้ธรรมดาอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย เนี่ย แล้วก็ม้วนไป เพราะเราตอนนี้เราไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะเนี่ย แล้วก็ม้วนไป เค้กขึ้นสวยไม่สวยเราก็จะดูตรงนี้ค่ะเนี่ย มันอันใหญ่ มันอันใหญ่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าเขาอันใหญ่เนาะ นี่ ม้วนง่ายๆเนี่ยคืนกลับออกมาก็ได้ค่ะเนี่ยดูคืนกลับออกมาเห็นไหมคะ คืนกลับออกมาก็ไม่แตกนะคะเขาก็โอเคเห็นไหมคะ เขาก็ออกมาง่ายเหมือนเดิมเนี่ยค่ะนี่ เห็นนะคะเราก็แค่พับเข้าไปเนาะเราก็จับตรงนี้หักเข้ามานะคะ ตรงริมเข้ามาเพราะว่าเขานิ่มอยู่แล้วหักตรงริมเข้ามาเขาก็ไม่หักค่ะแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆม้วนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช้มืออย่างนี้เลยค่ะไม่ต้องไปใช้ไม้ใช้อะไรเลยเนี่ยค่ะ ได้แล้วแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ไปพักให้เย็นนะคะยังร้อนๆอยู่เลย
ส่วนของช็อกโกแลตนะคะเราเตรียมช็อกโกแลตไว้เลยนะคะใส่ช็อกโกแลตไปประมาณสักห้าสิบกรัมค่ะเป็น pure ช็อกโกแลตเลยนะคะเราเอาไปละลายในไมโครเวฟรอไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเย็นพอดีแล้วเราก็จะตีพร้อมกันได้เลยแล้วเราก็มาตวงน้ำตาลไอซิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป เล็กน้อยผงโกโก้ลงไปด้วยสิบกรัมพอเดี๋ยวเราจะใส่ช็อกโกแลต คนผสมให้เข้ากัน
มีกาแฟกับนมที่ผสมไว้เหลืออยู่เลยใส่ไปสองช้อนโต๊ะก็เลยเพิ่มน้ำร้อนไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ
ไปละลายน้ำตาลไอซิ่งน้ำตาลไอซิ่งกับผงช็อกโกแลตให้เข้ากันดีเลยนะคะแล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยพักไว้ให้เย็นแล้วไปทำขั้นตอนต่อไป เอาช็อกโกแลตเมื่อกี้ห้าสิบกรัมไปละลายมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเข้าไมโครเวฟที่ไฟสูงสุดรอบแรกหนึ่งนาทีนะคะแล้วก็เขายังไม่ละลายก็เลยเอาเข้าไปอีกสามสิบวินาทีเขาก็จะละลายแบบนี้เลยค่ะแต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่ยังใช้ไม่ได้นะคะรอให้เขาเย็นนิดนึงเพราะว่าถ้าเขาเย็นแล้วเขาก็ยังไม่แข็งตัวเดี๋ยวเราตีครีมให้เสร็จแล้วเราจะเอาเนี่ยไปผสมขั้นตอนสุดท้ายค่ะ กับครีมช็อกโกแลตที่เราผสมไว้แล้วเนี่ยนะคะ
เนยสดสองร้อยสามสิบกรัมเนยขาวห้าสิบกรัม
เรามาเริ่มตีครีมช็อกโกแลตกันเลยค่ะ ตีรวมกันจนขึ้นฟูนะ นี่นะคะตีเนยสดกับเนยขาวจนขึ้นฟูได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาของน้ำตาลไอซิ่งกับผงโกโก้นะคะที่ผสมกันไว้แล้วพร้อมทั้งเกลือนะคะค่อยใส่ลงไปทีละนิดแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ก็จะเข้ากันได้ง่ายแล้วก็เร็วกว่าค่ะ นี่ค่ะปั่นแป๊บเดียวก็น่ากินแล้วดูนะคะสี นะคะตัวนี้เป็นผงโกโก้เนาะจะเป็นช็อกโกแลตค่ะ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตใส่ลงไปเลยก็ได้นี่ ทิ้งไว้นานแล้วเดี๋ยวเขาจะแข็งค่ะรีบๆทำเป็นช็อกโกแลต pure เลยนะคะช็อกโกแลตแท้เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะตีให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ พอเราตีมาได้ประมาณนึงแล้วนะคะ เนยสดเนี่ยเขายังอยู่ขอบๆเนี่ยค่ะส่วนของเนยเนาะเราก็ต้องมาปาด ให้เขาลงไปข้างล่างให้หมดค่ะ ดูน่ากินมากแล้วค่ะดู สีของช็อกโกแลตเนาะน่าทานมากเลยค่ะ ง่ายๆเลย
ตีให้เสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปาดโรลเค้กกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปปาดโรลช็อกโกแลตกันเลยค่ะนะคะโอ้เค้กช็อกโกแลตเย็นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็คลายยางได้เลยง่ายๆค่ะ เราจะให้ทำแบบง่ายๆกันเลยเนี่ยครีมช็อกโกแลตอร่อย อร่อยเลยป้ายไปที่ตัวเขาให้เต็มเลยค่ะนี่ป้ายไปให้หมดนี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะ พันเลยนะคะนี่ เราก็จะเอาไม้นะคะมาใส่ตรงใต้นี้นะคะแล้วก็ม้วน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 ลงไปนะคะ พอเขารู้สึกว่าแน่นแล้วใช่ไหมก็เอามาดันตรงเนี้ยค่ะตรงชายด้านนอกเนี่ยโยกให้เขาเข้าไปด้านในนะคะแล้วก็ม้วนด้วยแล้วก็ม้วนด้วยนะคะ ม้วนข้างบนด้วยแล้วข้างล่างก็หมุนลงไปด้วยนะคะหมุนลงไปด้วยแล้วก็ พับลงไปข้างล่างแล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะคะ แล้วชายมันจะเหลืออยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ดันเข้ามาถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนดูวิดีโอได้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอา ช็อกโกแลตเนี่ยมาเก็บริมนะคะเนี่ยนะคะ เขาก็จะโบโบอยู่อย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปให้เต็มจะได้สวยๆนะคะ ตัดครึ่งเลยค่ะ เรียบร้อยได้ครึ่งหนึ่งนะคะนี่ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเหลือนิดนึงเราลองมาชิมดูอร่อยไหม อืม นุ่มใช้ได้ค่ะ หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งเล็กน้อยก็บีบ แบบที่เราชอบเลยค่ะจะบีบยังไงก็ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาผลไม้วางหมด ตามจินตนาการได้เลย นี่ค่ะบีบไปได้ เกือบเสร็จแล้วก็จะบีบเป็นรูปตัวดาวไว้เนาะ ก็ดูน้อยไปนิดนึงเราก็เพิ่มไปได้ ขอบีบรูปดาวนะคะแล้วก็หมุนช็อกโกแลตรูปก้นหอยวางลงไปเพราะว่า เดี๋ยวเวลาเราเก็บแพ็คแล้วอะค่ะเขาจะได้ไม่เลอะ ด้วยแล้วก็ดูสวยงามด้วยค่ะแนวของช็อกโกแลตเป็นแนวนี้เขาก็จะดูน่าทานนะคะแค่นี้ก็เนาะเหมือนช็อกโกแลต ดูน่าทานแล้ว
ขอบคุณสำหรับกำลังใจและการกดติดตาม เราจะทำสื่อดีๆออกมาให้ได้ชมกันอีกเรื่อยๆอย่างแน่นอนค่ะ